สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอนันต์ นิมนนท์นายกสมาคมเทวาลัยองค์เทพประธานพรและคณะกรรมการและท่านที่ปรึกษานะครับ วันนี้สมาคมเทวาลัยองค์เทพประธานพรได้จัดสร้างวัตถุมงคล ไอ้ไข่ รุ่นเสริมดวง ให้โชครับทรัพย์นะครับ โดยเรามาทำพิธีวาระที่ 4 ณ วัดธาตุน้อยนะครับอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เราวาระที่ 1 เราทำพิธีที่วัดพระมหาธาตุวรวิหารนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วาระที่ 2ที่วัดธาตุน้อย วัดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ วาระที่ 3 วัดพระโคะนะครับ ของวัดหลวงปู่ทวด วัดพระโคะที่สงขลานะครับ และวาระที่ 4 เรามาทำพิธีพุทธาภิเษกที่ วัดธาตุน้อย วัดหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ กิจกรรมในการจัดสร้างวัตถุมงคล ไอ้ไข่ รุ่นเสริมดวง ให้โชครับทรัพย์ ที่ผมและคณะกรรมการได้ จัดตั้งหรือทำขึ้นมาในส่วนนี้นะครับ ก็เพื่อจะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะหาทุนเพื่อ จัดซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับ มอบให้กับเด็กนักเรียนในส่วนของมัธยมศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ช่วยสาธารณกุศล สิ่งต่างๆที่จำเป็น เช่นอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ กับเพื่อนมนุษย์เนี่ยนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมนะครับ สมาคมเทวาลัยองค์เทพประธานพร จดทะเบียนเมื่อปี 2562 นะครับ ก็ขึ้นมาปีกว่าๆนะครับ ปีนี้เป็นก้าวขึ้นสู่ปีที่ 2 นะครับ เราก็จัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมแรกนะครับ ในการจัดสร้างไอ้ไข่ รุ่นเสริมดวง ให้โชครับทรัพย์นะครับ ผมและคณะกรรมการวันนี้ได้เดินทางมาที่วัดนะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากท่านเจ้าวาดนะครับ อาจารย์ทูลนะครับ เจ้าวาดวัดธาตุน้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็สมาคมเทวาลัยองค์เทพประธานพรก็ดำเนินการจัดสร้างตามพิธีกรรมต่างๆ ครบ ถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ หากประชาชนท่านใดสนใจหรืออยากจะเช่าบูชาก็สามารถติดต่อมาที่สมาคมเทวาลัยองค์เทพประธานพรได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062-802-5599 นะครับ ผมและคณะกรรมการ ขอขอบคุณนะครับ นั่นไปหา พระเทพบิญญาภรณ์นะฮะเจ้าคณะจังหวัด